สวัสดีครับผมตัวต่อจาก 6475 GUITAR รีวิวนะครับ ก็วันนี้กลับมาใน หัวข้อเรื่องการพ่วงไฟให้เอฟเฟคก้อนของเรานะครับ ตัวจ่ายไฟผมตอนนี้ใช้แบบ 5 ช่องครับ ก็จะมี 1 2 3 4 5 ช่อง แต่ว่าเอฟเฟคในบอร์ดเราเนี่ยครับ มีทั้งหมด 9 ก้อน เราจะพ่วง ยังไงให้ เสียงโอเคหมดทุกก้อนนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อสายกันครับ 6 7 8 9 โอเค ผมตั้งกล้องก่อน ครับ วิธีการแรกเราก็ จะดูว่าเอฟเฟกต์ชนิดไหนควรใช้ ไฟแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นพวกอนาล็อกแบบว่าเป็นเสียงแตกครับ แบบพวก เสียงแตกต่างๆครับ มักจะกินไฟน้อย เราก็จะ สามารถรวมกันได้ ในสายเดียวครับ แต่ถ้าพวก เอฟเฟกต์ที่มันซับซ้อนหน่อยแบบพวก chorus delay หรือว่า reverb เนี่ยครับ มันจะกินไฟเยอะครับ เราต้องแยก ให้เขาเป็นเหมือนว่า ช่องละ 1 รูครับแบบอย่างเงี้ยครับ ช่องนี้จะจ่ายไฟ กล้องไม่โฟกัส 100 มิลลิแอมป์ครับ ช่องที่ 2 ก็ 100 มิลลิแอมป์ช่องที่ 3 100 มิลลิแอมป์แต่ช่องที่ 4 ครับ เขาจะจ่ายที่ 400 มิลลิแอมป์ครับ เราก็ต้องจัดการ บริหารจัดการว่าเราจะพ่วงแบบไหนยังไงครับสมมติผมเริ่มที่ ก้อนแรกเรา tuner มันมีไฟ มีหน้าจอครับ เราก็ประเมินว่ามันน่าจะกินไฟ ไม่เกิน 100 มิลลิแอมป์ครับ ก็จะ ใช้เส้นเดียวๆเขา เสียบเลยครับเสียบ อันนี้เป็นเส้นเดียวๆนะครับ เดี่ยวมา 100 มิลลิแอมป์ที่ว่างอยู่ตอนนี้ก็ ช่องเบอร์ 5 เสียบช่องเบอร์ 5 ก่อนเลยครับ 100 มิลลิแอมป์ ทีนี้ เหลือ พวกที่กินไฟเยอะเราก็จะมี อยู่ 3 ก้อนนะครับ ก็แยกเขาเลย reverb เรา กินไฟเยอะเข้าเบอร์ 1 ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย ต่อไป delay ไปครับ delay เข้าเบอร์ 2 ครับ ต่อไปคอรัสเรา กินไฟเยอะเอาเข้าเบอร์ 3ทีนี้เราก็จะเหลือช่อง 4 ครับ ที่เป็น 400 มิลลิแอม เราก็จะพ่วงก้อนที่เหลือไปช่องที่ 4 เพื่อให้เขากระจายมิลลิแอมกันครับ 400 มิลลิแอมก็จะใช้ เสียงแตกทั้งหมด 3 ก้อน 3 เสียง แล้วก็ มี booster แบบอนาล็อกอีกก้อนหนึ่งครับ แล้วก็มี ตัว amp sim ตัวจำลองแอม อีกก้อนหนึ่งก็รวมเป็น 5 ก้อนนะครับ ก็เราก็จะใช้สายพ่วงในรูปแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็จะพ่วง 1 2 3 4 5 พอดี อันนี้ก็จะเสียบเข้ารู เบอร์ 4 ที่ยังเหลือนะครับ มีสายว่างเส้นหนึ่งก็จะ ต่อที่ตัวหัวเขาเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้เลย เสียบที่ช่องว่างของเราเบอร์ 4 จ่ายได้ 400 มิลลิแอม พวกเสียงแตกพวกอนาล็อกเนี่ยครับมักจะกินประมาณ 30 มิลลิแอมครับก็เราก็บวกกันไป 1 2 3 4 6 7 7 8 9 3 ก้อนนี้ก็ 90 มิลลิแอมบวกนี้อีกเป็น ตีสักประมาณไม่เกิน 200 มิลลิแอมครับ 4 ก้อนนี้ไม่เกิน 200 แต่ตัวนี้มันจ่ายได้ 400 มิลลิแอมสำหรับช่องเบอร์ 4 นะครับ ก็ยังเหลือให้ใช้อีก 200 มิลลิแอม เราก็ ไปเผื่อให้กับตัว amp sim เขาครับ แต่ถ้าบางที เอฟเฟกที่กินไฟเยอะๆ แล้วก็มีจอ แบบสมมติเป็น delay ก้อนใหญ่แบบว่ามีหน้าจอด้วยครับ มันอาจจะกินไฟเยอะกว่า 100 มิลลิแอมเราก็ควรจะ จัดการที่เบอร์ 4 แล้วก็ ให้เขากระจายมิลลิแอมกันกับพวกเสียงแตกที่กินไฟน้อยครับ อาจจะมี เสียงแตก 4 ก้อนก็ 120 มิลลิแอมเราก็จะเหลืออีกประมาณ 280 มิลลิแอมให้กับ delay ก้อนที่กินไฟเยอะ แล้วก็ดูจากข้างกล่องครับว่า ผู้ผลิตเขาบอกว่าก้อนนี้มันกินไฟกี่มิลลิแอมเงี้ยครับ ผมเสียบสาย เบอร์ 4 แล้วเราก็จะเหลือ เบอร์ 4 เสียบพ่วงไปแล้วก็จะเหลือ 1 2 3 4 5 อยู่ 5 ก้อนก็เรียงเลยครับทีนี้ ตัว boost เรา TS Mini พ่วงมาอีก เป็น OD 3 ครับ เราก็จะเก็บสายกันให้เรียบร้อยนะครับ รูอยู่ไหน ตัวนี้เป็น Distortion Friedman อันนี้เป็น Booster ยกเสียงเวลาโซโล่ครับ ยกเสียงกีตาร์ขึ้นต่อไปก้อนสุดท้ายหรือรูสุดท้ายก็ cab sim เราจำลองตู้แอม พวกสายที่มันยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ต้อง จัดการ มัดให้เรียบร้อยครับ อาจจะเก็บไว้ โอเคขยุมเอาไว้ก่อน เราก็จะรวบครับค่อยๆเขา จัดมา อาจจะรวบแล้วก็ยัดไว้ข้างๆนี่ครับ นี่แล้วก็ลองจ่ายไฟดูครับ จ่ายไฟ แล้วก็เทสดูว่า เบอร์ 1 เรา tuner ไฟติดเรียบร้อย ถ้ามันมีปัญหาว่าไฟไม่พอครับมันจะกดแล้วมันจะไม่ติดหรือเสียงจะไม่เต็มครับ ต่อไปเป็น ตัว boost ตัว overdrive ครับ นี่เป็นเสียงแตก ตัวคอรัสเรา นี่ครับ ถ้ามันมีปัญหามันจะ บางเสียงมันจะกดแล้ว ไฟมันจะไม่พอครับเราก็จะเช็คได้ว่า ไฟขาดหรือยังไงครับแล้วก็ลองเปิดทุกก้อนดูก่อนนะครับ ว่าไฟมันเข้าไหมไฟมันจ่ายโอเคไหมไงครับ ลองเปิดแล้วปิดดู นี่ครับเราก็จะดูว่าไฟมัน เนี่ยครับคือหลักการพื้นฐานแบบ เบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่มี tuner ที่มีช่องจ่ายไฟ น้อยๆแค่ 4-5 ช่องแต่ว่าอยากจะพ่วง เอฟเฟกต์หลายๆก้อนครับจริงๆถ้าเกิดว่า เราใช้อนาล็อกที่แบบมันไม่ได้มีวงจร กินไฟเยอะๆแบบที่เอฟเฟกต์ที่ไม่มีจออย่างเงี้ยครับ เราก็จะสมมุติว่าเรามีอยู่5ช่อง เราอาจจะพ่วง ช่องละ 5 เสียง มี 5 ช่องก็อาจจะได้ถึง 25 ก้อนครับนะครับ เพราะว่าการกินไฟ 100 มิลลิแอมก็จะช่องอาจจะได้ประมาณสัก 3-5 ก้อนนะครับ ก็แล้วแต่ว่าก้อนไหนจะกินไฟน้อยกินไฟเยอะครับ ครับนี่คือหลักการเบื้องต้นสำหรับมือใหม่ที่อยากใช้เอฟเฟคก้อนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ